ต่อนะคะ ต่อนะคะ เออ การการอ่าการที่เปิดเผยชื่อของของทนายท่านนี้นะอืม เนาะ เออ แล้วก็การพูดของใช่ไหมเราฟังป้าพูดแล้วรู้สึกอุ่นใจขึ้นนะแล้วสิ่งที่เรายังไม่รู้สิ่งที่สิ่งที่อันแม่นางเอกยังไม่ออกมาเปิดเผยที่ที่มีคำพูดที่บอกว่า อ่ารู้สึกประทับใจดีใจจนกั้นน้ำตาไม่อยู่นั่นคือเราไม่รู้ว่าอ่า คณะ คณะทำงานของคณะนี้ทำอะไรบ้างจนถึงขั้นแบบว่าเอ่อ อิ่มอกอิ่มใจถึงขั้นน้ำตาจะไหลอะถึงขั้นอันแม่นางเอกน้ำตาจะไหลนะนั่นคือเราเราเรายังไม่รู้เนาะแต่เราก็ต้องรอเวลานะอ่าพอถึงเวลาแล้วอ่ะแม่นางเอกอาจจะอาจจะออกมาเฉลยว่าสิ่งที่ทำให้เอ่อ เอ่อสิ่งที่ทำให้แม่นางเอกอ่า เขาเรียกอะไรนะ รู้สึก รู้สึก อัดอั้นรู้สึกอะไรรู้สึกอะไรวะอืม จนจนถึงขั้นน้ำตาจะไหลอ่ะ คือทีมคณะชุดนี้เขาทำอะไรบ้างอืม เออ ค่ะทุกวันนี้ยัง คิดตลอดว่าลุงเป็น จะไปอุ้มผลไม้เวลาไหนอืมพี่อำไพนั่นล่ะเออซึ้งใจเออนั่นแหละเออซึ้งใจขอบคุณค่ะพี่อำไพ <laughs> จะแม่เลขเด็ดสวัสดีค่ะเออรู้สึกปลาบปลื้มเออนั่นแหละบ่แม่นอ่านขอโทษค่ะใช้คำพูดไม่ถูก <laughs> บ่ได้ในอาบน้ำ <laughs> แต่เงี้ยเดียงแล้วเออนะ <coughs> ปลาบปลื้มตื้นตันอืมซึ้งใจ นั่นแหละเราต้องรอติดตามนะเราต้องรอติดตามว่าคำพูดเหล่านี้ เออชุดคณะทำงานนี่เขาทำอะไรจนถึงขั้นที่เอ่อแม่นางเอกนี่นะปลาบปลื้มตื้นตันซึ้งใจจนถึงขั้นน้ำตาจะไหลอ่ะเออเราต้องมารอดูนะคะเพราะว่าเอ่อ ปรากฏการณ์ครั้งนี้หรือความรู้สึกแบบนี้มันไม่ได้เกิดตอนชั้นต้นกับอุทธรณ์ ใช่ไหม นะ ความรู้สึกของแม่นางเอกอันนี้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นตอนชั้นต้นและอุทธรณ์นั่นแสดงว่ามันมีอะไรที่พิเศษแล้วก็มีอะไรที่ดีกว่าชั้นต้นและอุทธรณ์แน่นอน ใช่ไหมคะอันนี้คือทำให้เรารู้สึกมีความหวัง เรามีความหวังเรารู้สึกว่าเออนะแม่ <laughs> เข้าใจความรู้สึกบ่อืมเห็นภาพที่ทีมช่วยกันเต็มที่น้ำตาจะไหลนั่นแหละมันจะต้องมีอะไรลึกกว่านั้นพี่ดวงแข อืม นะเออน้ำตาไหลทีมงานทุ่มเทช่วยอย่างเต็มที่เงินไม่สำคัญเท่าใช่นั่นแหละเจเล็กอืมแล้วมันจะต้องมีอะไรที่ทำให้สะกิดต่อมถึงขั้นน้ำตาจะไหลนะอืมอ่าแสดงว่าชั้นต้นอุทธรณ์ไม่ได้เจอแบบนี้แม่นบ่ เออ <laughs> เทียบ <laughs> ชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์บ่ได้เป็นแบบนี้ อืมพอมาเจอชั้นนี้มาเจอคณะนี้ จังรู้สึกปลาบปลื้มใจ อืมแม่นบ่อืม อ๋อค่ะ ถ้ายกฟ้องมาแล้วทนายทีมนี้ดังกระฉ่อนแน่ ค่ะ คุณน้อย หนูคิดว่าทนายความชุดนี้หรือว่าคณะนี้ไม่น่าจะต้องการ เอ่อ ไม่น่าจะต้องการ เขาเรียกชื่อเสียง หรือว่า กระแส เพราะหลังเพราะ จากที่ดูมาในการทำงานไม่มีการที่ เขาเรียกอะไรนะ อยากเป็นกระแสใน ในในโลก ในโลกของสื่อของโซเชียล และยังมีการห้ามปราม ห้ามปรามเอ่อยูทูบเบอร์เอ่อของแม่นางเอกพ่อพระเอกไม่ให้นำเสนอด้วยซ้ำ อันนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเอ่อมีการมีการยกฟ้องจริงๆ มันน่าจะเป็นการที่ชื่นชมผลงานในเรื่องของการต่อสู้ เรามาดูว่าข้อต่อสู้ที่ทำให้ถ้าสมมุตินะ ถ้าสมมุติว่ามันมีการยกฟ้อง อืม เรามาดูว่ายกฟ้องด้วยเหตุอะไร เออ นะ ต่อสู้ ด้วยด้วย เอ่อ ตรงไหน ต่อสู้ตรงไหน สู้ฎีกาตรงไหน ใช่ไหมอืม อาจจะเป็นสู้ในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า หรืออาจจะสู้ในเรื่องของกระบวนการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราต้องมารอดูผลตรงนี้ถ้าสมมุติยกฟ้องจริงๆนะ อ่า มันจะ มันจะเปลี่ยน เขาเรียกว่ามันจะ มันจะเปลี่ยนระบบ มันจะทำให้ ระบบ ในส่วนเนี้ยเปลี่ยน อืม เออ ถ้ายก จ้างฟ้องกับตัว ใช่ไหม ถ้ายกกับจ้างฟ้องกับต่อเหรอ เหรอพี่อำไพ ป้าเขาพูดเหรอ อืม เห็นภาพป้าตื้นตัน แล้วทำให้พวกเรามั่นใจให้ ใช่ มั่นใจนะคะ เออ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรอดูแหละ <coughs> เขาก็อกหักมาสองเทือสามเทือแหละสองเทือแล้วนะ เทือที่สามก็ขอให้มันเป็นอะไรที่เราสมหวังเนาะ อืม คณะที่รับ <coughs> ทำคงมองเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้อง ก็เลยอยากจะช่วยเนอะ เป็นอะไรที่ท้าทายความคิดค่อยเด้นี่แม่นที่การนูนะคิดว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะ หาชื่อเสียง แต่เขาต้องการที่จะสร้างผลงานหรือว่าเปลี่ยนแปลงระบบหรืออะไรประมาณนี้นะเข้าใจข่อยบอ หนูจะใช้คำพูดไหนดีว่าโอ้คือบทสร้างนอนแต่ว่า <laughs> หาคำพูดบ่ได้ อืม เหมือนกับว่าคณะนี้นะที่เข้ามาช่วยเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการกระแสไม่ต้องการชื่อเสียง แต่เขาต้องการที่อยากจะ เอ่อเข้ามาช่วยเพื่อ เปลี่ยนระบบในสังคมเพื่อ ชื่อว่าจังไงวะ <laughs> ซอยคอยว่าเน่ <laughs> ซอยคอยขึ้นเน่อืม เขาจะปราบคนชั่วหรือเปล่า อันมันมันมันเหมือนกับว่ารากฐาน เพื่อความถูกต้องและเป็นธรรม อืมเหมือนกับว่ารากฐานของเอ่อประเทศไทยนี่เอ่อเนาะในในกระบวนการการต่อสู้ของ ในระบบแบบเนี้ยมันเหมือนมันมีอะไรที่มันผิด มันมัน มันมันเดินทางผิดมาตั้งหลายมาหลายหลายชั่วอายุคนอะนะเหมือนเขาจะมาเปลี่ยนระบบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยไหมข่อยความคือข่อยจังซี่ ไม่รู้ถูกไม่ถูกนะ <laughs> เออใช่ไหม เออ เดี๋ยวนะอ่านก็ไม่ก็ เราอ่าน โพสต์คิดว่าสู้มา สู้ที่มาค่ะอ๋อสู้ที่มาของพยานและหลักฐานนั่นละพี่เจเล็ก ที่มาของพยานและหลักฐานนั่นก็คือการทำงานของระบบนะนะเข้าใจบ่ อือ เออมันเป็นระบบกล่าวหาค่ะดานกันไรค่ะขอบคุณค่ะแม่เป็นสี <laughs> นั่นละก็รอดูนะคะว่าจะ ถึง จะจะถึงแบบไหนจะจะ ผลจะเป็นยังไงแต่ว่าอย่างน้อยๆเรามีความหวังเอาบางทีเปิดโลงสี <laughs> อย่างน้อยเราก็มีความหวังอืมเออขนาดพวกเราประชาชนธรรมดายังดูแปลกๆถ้านั้นนายก็คงคิดเหมือนพวกเราใช่ค่ะพี่ดงแขมันมันมีที่ไหนที่มีการตัดสินแล้วแต่ว่าประชาชนไม่เชื่อ ในไม่เชื่อนี่คือในเหมือนกลุ่มกลุ่มเราเนี่ย ไม่เชื่อ เอาทำไมถึงไม่เชื่อล่ะก็เพราะมันไม่ ไม่สมเหตุสมผลเออใช่ไหมมันไม่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ละเมิดหรือไม่ได้อะไรนะอืม คือมันไม่สมเหตุสมผลคือ เชื่อได้ว่าคำว่าเชื่อได้ว่าอืม คำว่า <laughs> ก็ลงโทษคนได้อย่างนี้เหรอ มันไม่ เนาะคือเราไม่รู้ไงว่าเอ่อ ข้างบน ในการต่อสู้อะไรอ่ะมันเป็นอะไรแบบไหนถึงขั้นไหนคือเราไม่ได้ขึ้นไปนั่งฟังแต่ว่าจากเราที่ติดตามมาอืม เออมันค้านสายตาไง มันมันเลยเรารู้สึกว่ามันจังไดมันเป็นจังไดวะตัวนี้มันเป็นจังไดคดีนี้มันเป็นจังไดแม่นบ่ <laughs> แม่นบ่ พยานคิดหนักแม่นบ่เออนะนั่นแหละนะก็อยากให้มีการนี่แหละอยากให้มีปรากฏการณ์แบบนี้แหละปรากฏการณ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอ่า เอ่อเขาเรียกอะไรแนวทางปฏิบัติมาที่มัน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 เป็นเรื่องแบบเนี้ยอืม เนาะ